วันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการ และคณะครู เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา คู่พัฒนาร่วมกับวิทยาลัยพี่เลี้ยง ณ ห้องประชุมศรีบุญนาค วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และเวลาต่อมานายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูบุคลากรร่วมกันแสดงความยินดีกับครูนภาวรรณพงษ์เถื่อนและครูธนงเดชภายงามเนื่องในโอกาสได้รับตำแหน่งพนักงานราชการและครูฉัตรชัยโชติทองเนื่องในโอกาสได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งณวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี และในวันเดียวกันนายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นางสาวยุพานาหนองตุ่มรองผู้อำนวยการ เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานวันสถาปนามณฑลทหารบกที่สิบห้าครบรอบปีที่สิบห้าณอาคารกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้า ในวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นางสาวยุพานาหนองตูมรองผู้อำนวยการเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณบริเวณลานรัฐพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี และในเวลาต่อมานายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูเข้าร่วมโครงการจิตอาสาเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ณโคกหนองนาโมเดลวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี โดยได้รับเกียรติจากพันเอกกรการนาเวศวานิชกุลรองผู้บังคับบัญชามณฑลทหารบกที่สิบห้าเป็นประธานเปิดโครงการ และในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีพร้อมด้วยนายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการครูร่วมกันต้อนรับนายวัชระบุญกระจ่างเนื่องในโอกาสมาดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยณห้องประชุมศรีบุญนาคอาคารศรีพิทยปัญญาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และในตอนนี้นะครับวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีของเราได้เปิดรับนักเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นรายวิชาตัดผมและเสริมสวยค่าสมัครเพียงแค่เก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครนำเอกสารหลักฐานก็คือสำเนาบัตรประชาชนมาสมัครได้ที่ห้องทะเบียนวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี